เขาข้างหน้างานลองมาให้เขาพูดดูแป๊บหนึ่งนี่คือเรื่องราวของเกษตรจริงๆ คือการทำเกษตรแต่ก่อนเขาทำอย่างไรแล้วตอนนี้เป็นอย่างไร นี่คือทีมกุ๊กไก่บรรลัยการช่างไปออกแบบให้ทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวผมมือให้พูดอีกครั้งครับ สั้นๆพี่เดี๋ยวผมได้ถ่ายต่อ แต่ก่อนที่มีบ่อบาดาลยัง
อ๋อ คือก็ขุดบ่ออะค่ะแต่โชคร้ายที่พอขุดเสร็จก็แข็งแรงค่ะ3 ปีก็ไม่มี
แล้วเป็นไงครับในสวน
แล้วพอขุดบ่อบาดาลก็พอดีน้ำท่วมค่ะ ปีนี้
นะ
ค่ะ
แล้วได้ดึงน้ำจากในบ่อขึ้นมาไหมในบ่อบาดาล
ได้ค่ะได้
ผ่านมากี่ปีแล้วครับ ที่ผมไปทำให้
หนึ่งปีค่ะ
1 ปีชุดยังใช้งานได้อยู่ไหม
ได้
แล้วสวนตอนนี้ดูเขียวขึ้นไหม มีน้ำใช้ไหม
ก็มีน้ำใช้ค่ะ
เห็นไหม จากที่แห้งแล้งไปขอเสียงปรบมือหน่อย ให้คำตอบยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเรื่องจริง ในพื้นที่ถ้าท่านมีพื้นที่อยู่1 ไร่ท่านต้องอาจจะต้องเสียพื้นที่แปลงตรงนั้นไป ในการกักเก็บน้ำทำการเกษตรแต่ถ้าท่านเจาะบาดาลลงไปปื๊ดท่านเสียรูไปแค่นี้ รูท่านเนี่ยเสียแค่นี้เอง ท่านมีพื้นที่1 ไร่ท่านขุดบ่อเต็มที่ท่านก็ได้เท่าไหร่1 ไร่ แต่ถ้าท่านมีพื้นที่1 ไร่ถ้าท่านเจาะบ่อบาดาล น้ำใต้ดินไม่ได้บอกเลยครับว่ากูจะดูดน้ำได้แค่1 ไร่ มันไปไม่จำกัดเลย มีพื้นที่แอเรียน้ำเนี่ยไม่จำกัด
แล้วน้ำบาดาลมันไม่เปรี้ยวไม่อะไร
น้ำบาดาลมันไม่เปรี้ยวไม่คือไม่อะไรอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องของการพักการกรองเอาให้น้ำมีใช้ก่อนเดี๋ยวเปรี้ยวไม่เปรี้ยวค่อยว่ากัน บางพื้นที่อาจจะเปรี้ยวบางพื้นที่อาจจะจืดจนถึงขนาดกินได้เลยก็มีใช่ไหม แต่ว่าเราพูดว่าในรูหนึ่งรูเนี่ยในรูหนึ่งรูเนี่ยมีแอเรียของพื้นที่น้ำเนี่ยไม่จำกัดสมมุติเรามี1 ไร่เราเจาะบ่อบาดาลไปเนี่ยที่ข้างๆน้ำใต้ดินข้างๆเราก็สามารถดูดไปใช้ได้ ดังนั้นไม่มีขีดจำกัดของคำว่าขุดบ่อแต่คราวนี้ ถ้าเกิดว่าน้ำมันเปรี้ยวอะไรเงี้ยเราแค่ขุดบ่อเล็กๆเอาไว้พักน้ำก็พอ แค่นี้พักน้ำก็พอเครื่องกรองก็มี กรองเมมเฟรมก็มีดังนั้นผมถ้าเป็นกุ๊กไก่อธิบายให้ฟังกุ๊กไก่จะบอกว่าให้ เจาะบ่อบาดาลในการทำการเกษตรในพื้นที่ที่ไม่มั่นใจว่าเราจะมีน้ำแน่นอนตลอดทั้งปี ที่นครสวรรค์ก็เช่นเดียวกันครับอันนั้นที่อุทัยธานีใช่ไหมที่นครสวรรค์เหมือนกันตอนนี้หลังจากผมไปทำเนี่ยเข้าน่าจะปีที่2แล้ว ตอนนี้กลับมาเขียวแล้ว พื้นที่กลับมาเขียวแล้วเอาน้ำเนี่ยจากสระที่เคยแห้งแล้งเนี่ยก็เอาโซลาร์เซลล์เนี่ยดูดน้ำจากบาดาลมาเติมสระพักไว้พักไว้แล้วค่อยดูดจากสระที่ตกตะกอนน่ะเอาไปใช้ในแปลงเกษตรทำให้ต้นกล้วยต้นไม้อะไรของเขาเนี่ยจบเลย สบายผ่านทุกอย่าง คราวนี้เมื่อพูดถึงปั๊มน้ำแล้วเนี่ยมันก็ต้องพูดถึง ระบบมอเตอร์ที่มีอยู่2รูปแบบ เพราะว่าปั๊มน้ำเนี่ยมันก็คือมอเตอร์ แต่มอเตอร์เนี่ยมันมีอยู่2แบบที่ใช้กับ รูปแบบของไฟโซลาร์เซลล์ คือปั๊มน้ำแบบ brushless ผมต้องอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ แบบชัดเจนก่อนเลยว่า brushless คืออะไร มอเตอร์ AC คืออะไร แล้วตอนนี้ปากกาอยู่ไหน โอเคอยู่นี่ ตึก มันจะมีปั๊มน้ำของ AC เป็น ที่เราใช้ทั่วไปตามปกติ AC ก็คือพวกนี้ที่เราใช้ทั่วไปตามปกติ แต่มันจะมีอีกรูปแบบหนึ่งเป็นของ DC ปั๊มน้ำของ DC เนี่ย ผมจะให้จำแนกเป็น2ประเภท คือสูบน้ำผิวดิน ผิวดิน ผิวดินกับบาดาล ผม confirm ตรงนี้เลยนะ ถ้าสูบบาดาลนะ ใช้ปั๊ม AC ถ้าหากว่าสูบบาดาลใช้ปั๊ม DC confirm ก่อน ใจเย็น อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง แต่ถ้าหากผิวดินนะ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ ปั๊ม AC กับปั๊ม DC เนี่ยมันมีข้อแตกต่างที่มันเอาแตกต่างกันออกไป คือในมอเตอร์1ตัวเนี่ย อันนี้เป็นมอเตอร์1ตัว ตรงเนี้ยเป็นตัวที่มันหมุนนะ ไอ้เพลาที่มันหมุนนะ ไอ้ตรงนี้เป็นขดลวด ขดลวด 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 ถ้าเป็นมอเตอร์ DC เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นแม่เหล็ก เป็นสนามแม่เหล็ก N S N S S มันจะเป็นสนามแม่เหล็ก แม่เหล็กถาวร ใช้งานไปใช้งานไปเมื่อเกิดความร้อน ความเสื่อมของตัวแม่เหล็กอ่ะ มันจะค่อยๆพองลง พองลง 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 ดังนั้นอายุการใช้งานถ้าลากกันยาวๆแบบความร้อน ก็เดี๋ยว ก็เหมือนที่ผมพูดให้ฟังตอนพักเบรกนั่นแหละ ว่ามันจะมีปัญหาแบบนั้น แต่ถ้าหากว่า เป็นมอเตอร์ของ AC ไอ้ตัวเนี้ยจากแม่เหล็กถาวรเนี่ยที่มันมีความเสื่อมของตัวเองได้เนี่ยมันจะไม่ใช่ มันก็จะเป็นขดลวดเหมือนกัน เป็นขดลวด ขดลวดเหมือนกัน ซึ่งมันจะไม่มีความเสื่อม ใช้งานยาวๆ ใช้งานทนๆ ยาวๆ ดังนั้นถ้าท่านจะทำเกษตรชั่วพักชั่วครู่ ก็คือแบบ ลดชั่วโมงนึง ลด 50 นาที ลด 2 ชั่วโมง ท่านจงเลือกใช้แบบนี้เถอะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านจะทำแบบระดับ สูบทิ้งทั้งวัน สูบน้ำตอนเช้าพลังงานแสงอาทิตย์ทำงานใช่ไหม ทำงานฟื้นขึ้นมาแล้วก็ไปสูบเติมสระ หรือดันเข้าแปลงทั้งวัน ทั้งคืน ทั้งวันทั้งคืน จงเลือกใช้ตัวนี้ครับ นี่อันนี้เสถียร นิ่ง ตัวนี้ใช้คำว่านิ่ง อันนี้ใช้คำว่าแรง แต่แรงเนี่ยชั่วพักชั่วครู่ แต่อันเนี้ย นิ่งๆค่าคงที่ผ่านไปกี่ปีมันก็ทำงานเท่านั้น แต่ตัวนี้ไม่ใช่แรกๆมาแรง พอการเวลาผ่านไปสนามแม่เหล็กเสื่อมมันก็จะค่อยๆตกลงตกลงตกลงผมจึงบอกว่าชั่วพักชั่วครู่ตัวนี้ได้ถ้าเป็นผิวดินเนี่ยเอาไปเลย แต่ถ้าเป็นบาดาลน่ะขี้แตก ขี้แตกเพราะว่าอะไรครับ อ่ะ ประสบการณ์ตรงนะ กาญจนบุรี จำไม่ได้ละอำเภออะไร ไอ้ที่ปืนนี่อำเภออะไรวะ แก่งเซียน เจาะบาดาลลงไป150 เมตร หย่อนบาดาลสุดบ่อเลย ตอนแรกใช้นี่เลย ใช้นี่ก่อนเลย EC ผ่านไปแม่ง6 เดือน 6 เดือนเกือบ8 เดือนนะตี8 เดือนสาวขึ้น ลองสาวดูสิ150 เมตรลองสาวดูสิท่อ2 นิ้วอ่ะแม่งน้ำทั้งหมดอ่ะสาวขึ้น พอสาวขึ้นปุ๊บหย่อนลงไปอีกเปลี่ยนกล่องเปลี่ยนชุด พังไง พังปุ๊บสาวขึ้นอีกแล้ว150 เมตรเนี่ยหลังแทบเสียเลยนะครับ สูบน้ำนะสาวขึ้นหนักมาก แต่ถ้าเป็นผิวดินผมเขียนเครื่องหมายถูกเลย ผิวดินก็คือปั๊มประเภทนี้ปั๊มมา ปั๊มมาเหมือนกันเนี่ยปั๊มประเภทนี้ นี่แบบนี้ นี่ แบบนี้ปั๊มผิวดิน ก็คือสูบข้างบนน่ะ ไม่ต้องเอาตัวปั๊มหย่อนลงไปข้างล่างอ่ะ เนี่ยใช้อย่างเงี้ยเพราะถ้ามีปัญหาอะไรปุ๊บใช่ไหมก็ยกเปลี่ยนไปดิ ยกเปลี่ยนไป แต่ผมบอกเลยว่า เน้นการใช้ชั่วพักชั่วครู่ไง ถ้ารันกันยาวๆซัดกันยาวๆเลยที่จะต้องใช้แบบพึ่งพาอาศัยจริงๆ กับความแน่นอน นะครับของการทำการเกษตรมีอยู่2แบบ แบบที่1คือคุณปลูกพืช คุณปลูกพืชคุณใช้ไปเลยครับ ผมไม่ว่าเลยครับปลูกพืชเนี่ยใช้ไปเถอะ วันนี้ไม่รดน้ำก็ไม่ตาย2 วันรดน้ำก็ไม่ตาย3 วันรดน้ำก็ไม่ตายแต่ถ้าคุณเลี้ยงสัตว์สิ ผมไม่แนะนำ แนะนำให้ใช้เป็นปั๊ม AC ไฟบ้าน AC เหตุผลเพราะว่าอะไร สัตว์ก็เหมือนเรา อ่ะส่งเคมอย่างที่ผมเล่าให้ฟังใช่ไหมครับส่งเคมอย่างที่เล่าให้ฟังส่งเคม3 เดือนส่งเคม4 เดือนแล้วเราเอาน้ำไหนให้สัตว์กินล่ะ ตาย เราต้องการความนิ่งเน้น AC แบบนี้ ชุดปั๊มเป็น AC แบบนี้แบบนี้ถ้าใช้ในการเกษตรปลูกพืชปลูกผักอะครับเอาเลยเต็มที่ผมไม่ว่าอะไรเลยทุกอย่างดีหมดใครทำถูกต้องหมดแต่ถ้าหากว่าเลี้ยงสัตว์โตเมื่อไหร่ เลี้ยงสัตว์นะเลี้ยงสิ่งมีชีวิตนะ และคุณพึ่งพาปั๊มแค่ตัวเดียวนะคุณจงเลือกความแน่นอนความเสถียรความนิ่งและจงใช้ปั๊ม AC นะสองแล้วนะ สองอย่างแล้วนะ เริ่มคนอื่นพูดบอกว่าปั๊มอะไรก็ได้ แต่ไก่จะพูดจากประสบการณ์ตรงว่าเฮ้ยมีการคัดเกรด อย่างที่เมืองกาญที่ผมบอกว่าไปสาวขึ้นมา สาวขึ้นสาวขึ้นเอาลงสาวขึ้นสาวขึ้นเอาลงสาวขึ้นสาวขึ้นเอาลง เดี๋ยวใบพัดมีปัญหาเดี๋ยวตัวมอเตอร์ร้อนสนามแม่เหล็กเสื่อมไหม มันไม่สนุก มันไม่สนุกเลย สำหรับทีมช่างเนี่ยก็ไม่สนุก ถ้าคิดในมุมลูกค้าครับผู้ใช้งาน ของโซลาร์เซลล์ก็ไม่สนุก เพราะ เสียเวลา ถ้าเกิดเจอบริษัทดีเปลี่ยนตัวใหม่เลยก็โอเค ถ้าป๋ายังไก่อะเนี่ยรับประกันตลอดชีวิตยังไก่อย่างเงี้ยถ้าป๋านะยังไก่รับประกันตลอดชีวิตติดโซลาร์ใครรับประกันให้ตลอดชีวิตอะ แต่มีข้อแม้นะ ใช้ AC ครับ คือรับประกันยันตายอะรับประกันยันตายมี2อย่างคือไม่ผมตายก็พี่ตาย ดังนั้นถ้าปั๊มเสียผมก็ปืนยิงพี่ พี่ก็ตายไงผมไม่รับประกันล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น ก็คือ AC เนี่ยมันจะมีความทนจึงกล้ารับประกันนานๆแต่ถ้าเป็น DC เนี่ยผม จะไม่เล่นเลยถ้าใช้คำว่ารับประกันตลอดชีวิตเนี่ยผมจะไม่ค่อยเล่นในตัว DC กับปั๊มบาดาลเสียสักเท่าไหร่ ดังนั้นท่านจะเห็นแล้วว่ามีการแยก2อย่างว่าการคำนึงถึงสิ่งมีชีวิต ที่มันต้องใช้น้ำเช่นเราทุกวัน เกือบทุกวัน ใช่ไหม กับผัก ที่ไม่ต้องรดน้ำสักวันหนึ่งก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องรดน้ำ2วันก็ยังพอคุย3วันพอทนอาทิตย์หนึ่งยังไม่ตายเลยปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยนะถ้างั้น เราก็สามารถมีช่วงเวลาไปแก้ไขอะไรได้แต่กับสิ่งมีชีวิตไม่ใช่ครับเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะเลี้ยงวัวเลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ เราขาดน้ำได้ระยะเวลาเท่าไหร่ มันก็ประมาณนั้นแหละ มันก็ตายเหมือนกัน ดังนั้นถ้าหากว่าคุณจะสูบน้ำบาดาล หรือจะสูบน้ำผิวดิน และท่านเอาไปใช้กับสิ่งมีชีวิต แนะนำใช้ปั๊ม AC แต่ถ้าท่านสูบกับปลูกพืชปลูกผัก สูบน้ำผิวดินคุณใช้อะไรก็ได้ใช้ไปเถอะ แต่คอสมันจะต่างกันครับ ราคามันจะต่างกันต่างกันที่อะไร ต่างกันที่จำนวนแผงครับ สมมุติว่าถ้าหากว่าเป็นมอเตอร์ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะ ตัวแบบเนี้ย คือตัวนี้เลยก็แล้วกัน ใช้แผงอยู่ประมาณเต็มกำลังทั้งวันเลยนะ คือ6แผง แต่ถ้าหากว่าไอ้ปั๊มตัวเนี้ยกลายเป็นปั๊มหอยโข่งเหมือนบ้านเราที่สูบทำการเกษตรที่เสียบปลั๊กไฟบ้านน่ะ มันจะใช้10แผง ต่างกัน4แผง ต่างกันนะ4แผง คุณมาเทียบราคาครับ แผงหนึ่งตอนนี้ผมบอกก่อนนะจะซื้อก็รีบซื้อซะเพราะว่าเดือนหน้าแผงขึ้นอีกแล้ว ตอนนี้ แผงหนึ่งก็ประมาณ 3,500 ใช้อยู่6แผงคูณ6เป็นเท่าไหร่7 1 7 7 2 4 7 3 21 21,000ถูกป่าวะ ถูกไหม ถูกสิ แผง 3,500 ใช่ไหมแผง 3,500 2แผงก็ 7,000 ไง 7 3 21 ถูกป่ะ อันนี้คือปั๊มของ DC เนี่ย DC คือนิ่งๆเลยนะเสถียร ตัวแผงเนี่ย 21,000 บวกตัวปั๊มอีกประมาณเท่าไหร่ 6,500 6,500 บาท นี่ก็เท่าไหร่รวมเป็นเท่าไหร่27,500 ใช่ไหม27,500 อันนี้คือจบเลย 27,000 นะ แต่ถ้าหากเป็นปั๊ม AC เอาละแผงไม่ใช่ถึง10ก็ 3,500 คูณด้วย10เท่ากับเท่าไหร่วะ 35,000 ใช่ไหม35,000 แต่ตัวปั๊มอ่ะ ถูกกว่า แต่ตัวปั๊มนะแต่ชุดตัวปั๊มจะเป็นแบบไอ้ปั๊มแบบนี้นะปั๊มแบบนี้เนี่ยขนาดแรงเท่ากันนะมอเตอร์พวกปั๊มทั่วไปตามท้องตลาดก็อยู่ประมาณเท่าไหร่ 2,000 ประมาณ 2,000 บาทตีให้ 3,000 เลย ตีให้ 3,000 เลย ประมาณ 3,000 บาท 3,000 บาท ชุดควบคุมก็อีกประมาณ 10,000 ชุดควบคุมนะอีกประมาณ 10,000 ชุด control มานะประมาณ 10,000 เนี่ยบวกได้ไปเท่าไหร่ 48,000 ใช่ไหม ถูกปะวะถูกสิ ก็นี่มัน 10,000 ใช่ไหม 35,000 ก็เป็นนี่เป็น 40,000 อันนี้5เป็น8 48,000 ราคาต่างกันครึ่งครึ่ง ทำไมมันถึงต่างกันครึ่งครึ่งก็ตัวแปรมันคือตัวนี้ไงจำนวนแผง ที่มากขึ้น กับ ชุดควบคุมที่ต้องมีเพิ่มขึ้นมาไอ้นี่คือมันพร้อมชุดควบคุมอยู่แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ไอ้ชุดควบคุมที่มันอยู่ข้างในมันจะเป็นแบบนี้ครับชุดแยกต่างหาก นี่ แบบนี้ คือชุดควบคุมปั๊ม AC นี่แล้วผมแนะนำด้วยต้องเป็นยี่ห้อนี้ ผมแนะนำอย่างนี้นะ แนะนำว่าต้องเป็นยี่ห้อนี้ถ้าเอายี่ห้ออื่นมาถามไก่ก็ช่วยได้แต่ก็ไม่อยากช่วย บอกงี้อันนี้ถ้าเป็นอันเนี้ยมันทะลุ เนี่ยนะชุดนี้นะ ฟังดูแล้วแบบ เฮ้ย แพงอ่ะ ฟังดูแล้วนะแพงอ่ะทำไมมันราคา AC มันถึงแพงอ่ะแล้วทำไมอาจารย์ไก่ถึงบอกว่าเล่น AC ดีกว่าก็ในเมื่อไอ้นี่มัน 27,000 ไอ้นี่มัน 48,000 นี่คือทุนนะคุยทุนกันนะ คือคุยทุนกันก่อนคุยทุนกันก่อน ประมาณนี้ถ้าคนจะไปทำเองเนี่ยแล้วทำไมอาจารย์ไก่บอกแนะนำทุกคนให้ใช้ตัว AC ทั้งที่ DC มันถูกกว่ากันครึ่งนึง ฟังเหตุผลต่อไป เหตุผลต่อไปคือ 6 แผงเนี่ยนะ 6 แผงเนี่ยนะ ถ้าพี่จะไปเอาปั๊มอีกปั๊มหนึ่งนะ ขับปั๊ม2ตัวนะ แบบสลับกันใช้นะ พี่ก็ต้องเสียปั๊มอีกตัวหนึ่ง 6,500 สมมุติมี2ที่นะ มีแผงตั้งไว้ที่เดิมนะ แต่จะใช้ขับตัวที่1 แล้วขับตัวที่2สมมุตินี่เป็นแผง ไอ้นี่เป็นตัวปั๊ม PUMP เป็นตัวปั๊มของ DC นี่ต่อตรงนี้ปึ้ง ถ้าพี่จะไปใช้งานกับไอ้ตัวปั๊ม อย่างมี2ตัว ไอ้ตัวนี้ลดแปลงที่1ลากสายไปอีกตัวหนึ่งปุ๊บ เป็นหาตัวปั๊มเหมือนกัน ตัว P เหมือนกัน อันนี้ลดแปลงที่2 พี่โดนอีก 6,500 โดนนะ อีก 6,500 นี่คือชัดเจน แล้วต้องเป็นปั๊มประเภทเดียวกัน รุ่นเดียวกัน คล้ายๆเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นของ AC นะ เป็นของ AC นะ ปึ๊บ มันผ่านตัวควบคุมใช่ไหม ตัวนี้ที่ผมบอกให้ฟัง ผ่านตัวควบคุม ตัว control ควบคุม เอาละ ตอนนี้ขับตัวนี้กับตัวปั๊มตัวที่1 1แปลงใช่ไหม สมมติขับ1แรง นะ ขับ1แรง เนี่ยจบไปละ 48,000 แต่ถ้าคุณใช้มอเตอร์2ตัว ใช้มอเตอร์2ตัวนะ ใช้มอเตอร์2ตัว ปึ๊บ ผมบอกแล้วไงว่าปั๊มเต็มที่ก็ราคา 3,000 ยิ่งคุณขยายระบบมากขึ้นเท่าไหร่ ปั๊ม AC จะดีกว่า เพราะราคามอเตอร์ถูกกว่า ยังไม่จบ ยังไม่จบ มันยังมีอีก ถ้าหากว่าเราใช้งานในรูปแบบของตัวปั๊ม DC คราวนี้ถ้าพี่ไปเล่นกับบ่อบาดาล เล่นกับบ่อบาดาลนะ ผมฟันธงเลย พี่โยกลำบาก โยกวงจรเนี่ยโยกลำบาก สมมุติว่าแผงชุดนี้มี6แผงก็จริง 6 แผงต่อแบบ อะไรก็แล้วแต่ช่างมันต่อเป็น72โวลต์นะ ต่อเป็น72โวลต์ แต่พอพี่จะไปใช้ปั๊มบาดาล ต้องต่อแรงดันเป็น180โวลต์เนี่ย โดยประมาณนะ180โวลต์ แผงชุดเดิมของพี่จะใช้กับบาดาลไม่ได้แล้วนะ ใช้ไม่ได้แล้วนะ ไม่สามารถใช้กับบาดาลได้แล้ว เพราะแรงดันไม่เท่ากัน พี่ต้องไปทำแผงใหม่เลย ต้องไปตั้งแผงใหม่เลย แต่ถ้าหากว่าพี่เนี่ยใช้ของตัว AC เนี่ย ไอเนี่ยสูบแปลงเกษตรผิวดิน ถ้าพี่จะเอาไปใช้กับตัวปั๊มบาดาล ปั๊มบาดาลนะ อันนี้เป็นบ่อบาดาล บาดาลไอตัวนี้เป็นผิวดิน ผิวดิน พี่ยังใช้ชุดเดิมได้ครับ ยังใช้แผงตัวเดิมได้ครับ เพราะมอเตอร์ไฟบ้าน 220 โวลต์แรงดันเท่ากันหมด ดังนั้นพี่ทำแผงครั้งเดียว พี่จะเพิ่มมอเตอร์กี่ตัวก็เพิ่มไปสิ จะเพิ่มก็เพิ่มไป แยกลายสับเอา เลือกการทำงานเอาจะทำตัว 1 ตัว 2 ตัว 3 พี่เพิ่มครั้งเดียว ทีเดียว แผงทีเดียว 10 แผงครั้งเดียว แล้วพี่เลือกสลับได้เลย จะไปขับมอเตอร์ 1 แรง พี่ก็ใช้ 10 แผง จะไปขับแรงครึ่ง พี่ก็ใช้ 10 แผง จะไปขับ 2 แรง พี่ก็ใช้ 10 แผง พี่จะไปสูบบาดาล พี่ก็ใช้ 10 แผง จะไปปั๊มทำขับปั๊ม auto พี่ก็ใช้ 10 แผง ถ้าพี่จะเอาไปใช้กับไอตัว ปั๊มผิวดินทั่วไป พี่ก็ใช้ 10 แผง ยันแอร์พี่ก็ใช้ 10 แผง ยันแอร์เลยนะ ไอ้10 แผงเนี่ยสมมุติว่าหยุดสูบน้ำแล้วเนี่ยพี่ยังเอาไปใช้แอร์ได้ด้วย กับวงจรตัวเดิมของตัวนี้แหละ พี่ไปลดค่าไฟแอร์ได้อีก แต่ต้องทีมอะไรกันช่างนะ ทีมอื่นกุ๊กไก่ไม่รู้นะ ตอบผิดตอบถูกแอร์ท่านพังไม่รู้นะ <laughs> แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยมองดูแล้วมันหลากหลายกว่า จากการจ่ายเนี่ย แพงกว่ากันเนี่ยประมาณ 20,000 แต่การขยายชุดต่อไปอ่ะ AC ดีกว่า ไม่มีใครพูดแบบนี้อะดิ แต่ผมพูดตามประสบการณ์ตรง ผมพูดตามประสบการณ์จริง ผมทำที่อุทัยธานีเนี่ยแผง10แผงอ่ะขับแม่งเข้าไปแอร์มึงเลิกใช้สูบน้ำเอาไปลดค่าไฟแอร์อีก ฝนตกได้ไหมฝนตกอากาศอบได้ไหมอากาศอบน้ำท่าก็ไม่สูบไปเปิดแอร์ โยย้ายพลังงานไปเปิดแอร์สูบบาดาลบ่อที่1นะสูบบาดาลบ่อ1ปึ้งมาจากบ่อ1ปั๊บดันเข้าแปลงเกษตรเสร็จสับย้ายพลังงานก็ไอ้แผง10แผงนั่นแหละย้ายกันไปย้ายกันมาพลังงานเหลือไปทำไงพลังงานเหลือพอพลังงานเหลือปั๊บเอาไปเก็บลงแบตเตอรี่ ชาร์จลงแบตเตอรี่เปิดไฟตอนคืนอีก ก็10แผงแต่ขอให้ใช้ปั๊ม AC แค่นั้นเอง ตอนนี้มันจะมีส่วนต่างกันอยู่ว่า DC กับ AC เนี่ยมันก็ เป็นความยากของเชิงทักษะเชิงช่างดังนั้นไก่ confirm เลยการทำพลังงานทดแทน ด้วยตัวเอง ทำผิวดินเลือกปั๊ม DC ครับ สำหรับทุกท่านนะ ทุกท่านที่เป็นชาวบ้านเหตุผลเพราะว่าอะไรเช่นตัวนี้ครับ เอาอะไรดีวะเอาตัวไหนดีอันนี้ก็ได้นี่ปั๊มหอยโข่ง นี่ ปั๊มหอยโข่งขอแผงหนึ่งแผงครับ แผงหนึ่งแผงแผงหนึ่งแผงแผงหนึ่งแผง switching เดี๋ยวแป๊บนึงเอาแผงหนึ่งแผงมา ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย เอาแบบ ไม่ต้องมีความรู้เลยนะ ไม่ต้องมีความรู้เลยนะ ถามทุกคนแบบไม่ต้องมีความรู้เลย สีแดงเนี่ย บวกหรือลบ บวก สีดำอ่ะ นั่นแหละ มันมีแค่นี้ใช่ไหม โอเค มาเดี๋ยวแกอันนี้ก็มีสองสายใช่ไหม สายก็มีสองสายใช่ไหม สายมีสองสายดังนั้นมันต้องมีบวกกับลบแหละ ใช่ไหมล่ะมันก็มีอยู่แค่นี้แหละมันไม่มีอะไรมากหรอก เราก็มาดูตรงนี้ตรง junction นี้ ดู junction นี้เอามาใกล้ๆตรงนี้หน่อยได้ไหม ให้ซูมให้ซูมให้ซูม ซูมให้กล้องซูมได้กล้องซูมได้กล้องซูมได้ให้ทุกท่านได้เห็นช่วยซูมตรงนี้สักนิดนึงครับ มองเห็นตรงนี้ไหมชัดไหมเนี่ยตรงเนี้ยเป็นสัญลักษณ์บวก เขามีบอกอยู่หลังแผงอยู่แล้ว เนี่ยบวก เนี่ยบวก แค่นี้ก็ลบ เห็นนะโอเคชัดเจนข้างหลังแผงเห็นชัดมีบวกกับลบอันเนี้ย พี่เห็นแล้วว่าไอ้นี่บวกใช่ไหม ไอ้นี่อะไรไอ้สีแดงเนี่ย ก็ต่อเข้าหากันอีกอันนึงก็ต่อเข้าหากัน จบ แล้วก็เอาแผงไปตากแดด ปั๊มน้ำทำงาน ง่ายไหม ก็บอกแล้วโซล่าไม่ต้องสอนเยอะไอ้ที่มันไม่รู้เพราะมันไม่มีโซล่า ก็เหมือนขับรถแหละคนบ้านไม่มีรถไม่ขับรถไม่เป็น ลองบ้านมีรถดินั่นแหละสีเสือถลอกหมดแหละแล้วก็ขับเป็น <laughs> มันก็ชัดมันก็มีแค่นี้ครับหลักการของใช้ของตัวแบตเลสทุกคนทำได้โดยง่าย ทำได้โดยง่าย ดังนั้น แต่ ถ้าเป็นไอเนี้ย ไอเจ้าตัวเนี้ย ผมตอบเลยว่า ไม่ง่าย ผมตอบเลยนะไม่ง่ายต้องมีความรู้เซตเชิงช่างเยอะมากเลยแต่ถ้าทำเสร็จแล้วจบเลย ไม่ต้องไปยุ่งไปเกี่ยวไปอะไรกับเขาทั้งนั้นไม่ต้องยุ่งไม่มีความจำเป็น เดี๋ยว ช่วงสุดท้ายผมจะสอนเซตมันผมมีความรู้อีกเยอะผมอยากอัดก่อนผมอยากอัดก่อนอยากสอนให้ก่อนเพื่อให้ทุกคนไปพึ่งพาตัวเองได้ก่อน คราวนี้ เมื่อเรารู้แล้วว่าไอ้ปั๊มน้ำมันก็คือปั๊มน้ำเนี่ยนะ การหน้าที่ของการสูบน้ำเนี่ยนะ มันจะมีสูบน้ำอยู่2ประเภท ผมบอกไปแล้วว่าตอนแล้วว่าสูบน้ำในการเกษตร มีอยู่การใช้กับพืชกับการใช้กับสัตว์ใช่ไหม การใช้กับพืชใช้กับสัตว์แต่การสูบน้ำทุกอย่างองค์รวมเนี่ยก็มีอยู่แค่2ประเภท คือสูบน้ำไกลกับสูบน้ำสูง สูบน้ำไกลก็คือแบบนี้ สมมติว่านี่เป็นน้ำ ลบก่อน อันนี้เป็นปั๊ม สูบจากแหล่งน้ำเนี่ย มาไกลอยู่ในแนวราบ แต่ไกลไง คือแนวนอนกับสูบน้ำจากแหล่งน้ำเนี่ย ขึ้นแนวสูง เหมือนสูบขึ้นเขา ผมให้ เรียกว่าสองแบบ สูบไป ทะเลทรายซาฮาราคืออยู่แนวราบแต่ไกลไกล แบบสูบขึ้นเขาหลินซาน ก็คือมันสูงสูง เมื่อท่านรู้ว่าจะต้องสูบสูง นะครับสูบน้ำสูงเกิน30เมตร ตัดใจทิ้งเลย ใช้ submerse เนี่ย ตัดใจทิ้งเลยใช้ submerse เนี่ย สูบสูงให้ใช้ submerse สูบสูงแบบนี้นะสูบขึ้นแนวดิ่งนะขึ้นสูงนะไม่ว่าพื้นที่แปลงเกษตรท่านไม่ใช่บ่อบาดาลก็ตามใจแต่ บางคนหลายคนคิดว่าเฮ้ยไอเนี่ยมันต้องใช้กับการหย่อนบ่อบาดาล ต้องใช้ในบ่อบาดาลผมตอบใครบอกมึง ไม่เกี่ยวปั๊มน้ำก็คือปั๊มน้ำให้มันมีน้ำให้ดูดแล้วมันดูดหมดแหละ ดังนั้นไอ้ตัวนี้เนี่ย ใช้ในการสูบแนวดิ่งขึ้นที่สูง วิธีการวัดนะครับหลายๆคนจะเขาเรียกว่าไงอ่ะ เข้าใจผิด